สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานคลิป random นะคะ แล้วก็จะเป็นการเปิดไพ่พลังงานสดด้วยค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะ คุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานเรื่องราวหน้าไพ่ตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เก็บกลับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ ฟังเป็น guideline เป็นแนวทางให้กับชีวิตของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะว่าพลังงานในวันนี้นะคะ พลังงาน random นี้ของคุณเป็นพลังงานแบบไหนอย่างไรค่ะ มายขอเริ่มจากดูพลังงานนะของเพื่อนเรานะคะ โอ้ ใบแรกหล่นออกมาเป็นไพ่ happiness นะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขจริงๆนะเพื่อนๆของเรา เป็นคนที่สามารถสร้างความสุขได้ทุกที่นะคะ ทุกสถานที่ทุกเวลานะคะ ถ้าคุณอยากจะทำให้ตัวเองสดใสร่าเริงสนุกสนาน คุณก็จะเป็นได้ทันทีนะ พลังงานนี้เห็นเลยว่าเหมือนกับว่าคุณจะต้องผ่านการในเรื่องของฝึกตนนะคะ เอ่อ ฝึกยกระดับจิตใจของคุณนะคะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของการที่ให้มองเห็นนะคะ แต่สิ่งรอบด้านให้เป็นโอกาสมากขึ้นนะคะ มองเห็นความสุขสิ่งรอบตัวของคุณนะคะ happiness เนาะ ว้าว friendship นะคะ รู้สึกว่าช่วงเวลานี้นะ คนรอบตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสัมผัสถึงได้นะ ในพลังดีๆของเพื่อนเราตรงนี้อย่างแน่นอนนะคะ คนรอบตัวคุณนะส่วนใหญ่เลยก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวเองมากๆนะคะ อืม อาจจะเป็นได้ว่า เอ่อ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คุณทำความประพฤติต่างๆ การโชว์ในเรื่องของแนวคิดทัศนคติของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรอยู่ในแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วมายก็รู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้จะชอบนะ ในเรื่องของการ เอ่อ พูดถึงเรื่องของคนอื่น การนินทานะคะ เอ่อ ว่าร้ายหรือพูดถึงในเชิงแบบเม้าท์มอยอะ คุณก็ไม่ได้เป็นในเวนั้น ไม่ชอบแนวนั้นเลยนะคะ อย่างชัดเจนเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนของเราเนี่ย คุณก็มีเวในแบบการอยู่กับกลุ่มผู้คนสังคมได้ดีในแบบของคุณอะนะ อืม คือเหมือนกับว่ายังไง เหมือนกับว่าโอเค ถ้าคุณจะจำเป็นนะคะ บางครั้งบางช่วงเวลาเนี่ยที่คุณจะต้องอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้คนที่เขาอาจจะพูดเรื่องคนอื่นบ้างเนี่ย คุณก็จะแบบนิ่งๆ หรือคุณก็อาจจะทำอะไรของคุณไปนะคะ อาจจะไม่ได้เนี่ยชอบที่จะผสมลงโรงหรือว่ามานั่งออกความเห็นพูดอะไรมากมายนะคะ นะ อ่า เว้นแต่โอเคมันเป็น topic ที่พูดคุยสื่อสารกันในเชิงแบบแชร์ความรู้นะคะ อ่า หรือแม้กระทั่งเป็นในเรื่องของการพูดถึงในสิ่งดีๆ เรื่องดีเนี่ย อ่ะ คุณถึงจะมีบทสนทนาขึ้นมามากขึ้นนะคะ นะ อันนี้ก็เหมือนกับเป็น เป็น personality นะที่เห็นขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ โอ้ แล้วต่อมานะก็มีไพ่ passion ด้วยนะคะ อืม รู้สึกว่าพลังงานในวันนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่า คุณเนี่ยเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาของการที่มีแรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเพิ่งได้ค้นพบค้นเจอสิ่งใหม่ๆ อะไรที่มันเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจที่มากมายให้กับคุณณช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการรังสรรค์ผลงาน เป็นงานอดิเรกใหม่ๆนะคะ อ่า หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการเข้าถึงมากขึ้นในเรื่องของการทำพลังงานนะคะ อ่า การเสริมสร้างในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ เออ เหมือนกับเป็นการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ต่างๆนะ เพื่อที่จะพัฒนาคุณยิ่งขึ้นไปอะนะ ตอนนี้คุณก็เหมือนกับมีโฟกัสที่ดีอะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณเองนะคะ อืม คือหมายมองว่าพลังงานวันนี้ที่เห็นน่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยของเพื่อนเรา คือพลังงานที่ดีในที่นี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคุณมีการจัดจัดลำดับนะคะ จัดการชีวิตในแต่ละวันของคุณน่ะได้ดี แล้วก็สามารถที่จะ connect รับมือกับคนรอบตัวของคุณได้ดีอีกด้วยตรงนี้นะคะ ในขณะที่มันก็ยังคงซึ่งเป็นไปแบบเป็นตัวตนของคุณนี่แหละ เป็นธรรมชาติคุณตรงนี้นะคะ พลังงานใครบางคนในที่นะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านช่วงเวลาของการพบปะเจอเพื่อนเก่านะ หรือแบบนานๆทีอะได้ไปรวมกลุ่มสังสรรค์กับเพื่อนอย่างเงี้ย เพิ่งที่ผ่านพ้นมาช่วงปีใหม่ก็ได้ เพราะว่าณตอนที่หมายทำพลังงานคลิป random เนี้ยมันก็เหมือนกับเพิ่งก้าวข้ามผ่านปีเข้าสู่ปี หกเจ็ด มาหมาดๆเนาะ อ่า แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา timeless เช่นเคยนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านพ้นสถานการณ์ที่ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีการอัปเดตเนาะ เออ อาจจะมีการอัปเดตถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือความเป็นอยู่ปัจจุบันของคุณเนี่ยชีวิตมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วแน่นอนว่าไม่เขากับคุณเนี่ยก็ไม่ได้แชร์แบบแค่เรื่องของคุณนะ ก็คือเหมือนกับพูดกันในวงอะ เออ ในวงกลุ่มเพื่อนที่นานๆทีเจอกันบางคนเนี่ยอาจจะไปมีตติ้งรุ่นเก่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม แล้วรู้สึกว่าหลายคนน่ะที่เขาพอได้อัปเดตกับชีวิตคุณตอนเนี้ย มีหลายคนนะเขาแอบทึ่งในอะไรบางอย่าง ตัวตนของเพื่อนเราที่คุณดูเปลี่ยนไปมากขึ้นเลยอะ ณ เวลาเนี้ยนะ เขามองว่าคุณ แน่นอนเลย อย่างแรกคือคุณโตขึ้นนะคะ โตขึ้นทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต โตขึ้นทั้งในเรื่องของทัศนคติ บุคลิกต่างๆ นะคะ บางคนในที่นั้นน้ำเสียงคุณอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะคะ โอเค จากช่วงเวลาในอดีตแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่คุณ เอ่อ อยู่ในสถานการณ์ อยู่กับกลุ่มเพื่อนนี้ อ่า เป็นสถาบันนี้ อย่างเงี้ยนะคะ สมัยก่อนอดีตเมื่อนานมาแล้วอะ คุณอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวคุณในปัจจุบันนี้เลยก็ได้นะคะ อ่า ยกตัวอย่าง ถ้าแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เสียงเบานะคะ เอ่อ ดูพูดอะไรอยู่ในลำคอ อย่างเงี้ยนะคะ นะ คือไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากพูดออกมานะ แต่มันเป็นโดยธรรมชาติที่โอเคลึกๆอะ มันเหมือนกับเป็นอะไรพลังงานที่อาจจะบอกให้คุณน่ะไม่เหมือนกับเสียงไม่กังวานนะคะ แต่ปรากฏว่าพอคุณโตขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างกับบทบาทชีวิตคุณไปตอนเนี้ย พอเขามาเจอคุณอีกทีนึงมาอัปเดตกับชีวิตคุณอีกทีนึงนะ กลายเป็นว่าคุณดูมีความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมากเลย น้ำเสียงคุณก็เปลี่ยนไป มี power ชัดเจน มีความคมในน้ำเสียงของคุณแบบนี้เลยนะ อืม ที่หมายสัมผัสถึงได้ตรงพลังงานนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อซิว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรอีกนะคะ หมอไมค์ขอใช้เป็นสำรับนี้ค่ะ อืม สองไม้เท้า ช่วงเวลานี้นะคะ มายก็รู้สึกว่าคุณอาจเหมือนกับกำลังคาดการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ กำลังรอดู กำลังคาดการณ์นะคะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับสถานการณ์อะไรแบบไหนยังไงนะคะ แต่แน่นอนว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับใน ในเรื่องของการวางแผนดำเนินต่อไปกับชีวิตของคุณอะนะ อืม อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะเนี่ยเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณมี passion อยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คุณมีการมองคาดการณ์ที่เป็นเชิงแบบอยากให้ทำให้คุณเนี่ยได้เห็นลู่ทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะว่าคุณจะวางแผนต่อไปอย่างไรตรงนี้นะคะ อืม มันไม่ได้เป็นการมองเดาคาดการณ์แบบไปเรื่อยๆ หรือว่า เอ่อ เหมือนไม่ใช่แค่รออยู่เฉยๆอะนะคะ มันคือการคาดการณ์เพื่อเป็นการส่งผ่านไปยังการวางแผนต่อไปในขั้นตอนของคุณในลักษณะนี้นะ ก็ดูเหมือนจะเกี่ยวกับงานได้นะคะ อืม อัศวินดาบนะ โอ้ คุณกำลังตั้งใจนะจะไล่ตามพิชิตเป้าหมายให้ได้นะคะ เหมือนกับว่าเวลานี้เนี่ยดูเพื่อนๆดูจะมีความเชื่อมั่นมากๆเลยนะว่า เอ่อ คุณได้เวลาแล้วที่คุณต้องทำตามเป้าให้ได้หรือไปถึงเป้าให้ได้นะคะ นะ ที่ผ่านมาก็คืออาจจะรู้สึก รู้สึกเหยาะแหยะ รู้สึกว่า เออ ยังไม่ได้จริงจังเท่าที่ควร แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับคุณรู้สึกว่า มันได้เวลาแล้วนะที่คุณแบบต้องจริงจัง ต้องเอาจริงแล้วนะคะ คุณอยากจะพิชิตเป้าหมายให้ได้แล้ว มันเป็นฟีลลิงแบบนี้นะ ตอนนี้ที่เพื่อนเป็นอยู่นะคะ อืม เก้า ดาบเนาะ ทีนี้มันติดในด้าน emotional ตรงนี้ เก้า ดาบนะคะ แสดงว่า อาจจะเป็นได้ว่าที่คุณลุกขึ้นมา อยากจะพิชิตเป้าหมายนี้ให้ได้ ได้เวลาของคุณแล้วจริงๆนะ มันอาจจะเป็น อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยชวดไป หรือแบบ เออ เหมือนกับว่าคุณเคยรู้สึกท้อนะ เก้า ดาบตรงนี้ที่เห็นนะคะ ทีนี้อะมันเหมือนกับได้เวลาที่คุณรู้สึกว่า มันไม่มีเวลามัวมานั่งท้อแล้วนะคะ คุณลุกขึ้นมา เหมือนกับปฏิวัติอะไรบางอย่างกับตัวเองมากขึ้นน่ะ เพื่อพิชิตเป้าหมายตรงนั้นนะคะ หลายๆคนก็คือเป็นเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จนะ ไพ่ Death and Rebirth ขึ้นมานะคะ โอ้ หลายๆคนเหมือนกับเป็นการที่ เหมือนกับว่าถ้าคุณได้ไปถึงเป้าหมายนี้ พิชิตเป้าหมายนี้ได้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่สำเร็จมาก finish มากให้กับชีวิตของคุณเลย มันเหมือนกับเป็นการที่ทำให้คุณได้ชีวิตใหม่จริงๆเกิดขึ้นนะคะ อ่า กับเป้าหมายผลลัพธ์นี้ที่คุณกำลังหมายมั่นตั้งใจจะพิชิตให้ได้นะคะ แล้ว เอ่อ สามถ้วยเนี่ย พูดถึงว่า คุณได้รับการสนับสนุนนะ ช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะผ่านทางคนในครอบครัวของคุณ ใครบางคนรอบตัวชีวิตของคุณนะคะ ก็ให้การสนับสนุนคุณ หรือให้อิสระพื้นที่ให้คุณแบบได้โชว์ศักยภาพ ได้ทำตามฝันของคุณ พิชิตเป้าหมายของคุณตรงนี้นะคะ แล้วสามถ้วยเนี่ยมันก็ยังมองเป็นในเรื่องของการที่คุณเชื่อมโยงมากขึ้นด้วยนะ กับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า เป็นในเรื่องของจักรวาลให้ช่วยไกด์ไลน์นำทางเรื่องของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าไพ่ตรงกลางที่มันเป็นเก้าดาบอะ ที่คุณแบบเคยเกิดความรู้สึกท้อไปบ้าง เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ จะยังไงดี เราจะทำได้จริงๆไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณเริ่มตัดออกไปนะ เออ คุณเริ่มตัดออกไป คุณเริ่มแปรเปลี่ยนมาเป็นการที่ดูสถานการณ์ดีกว่า แล้วก็ เอ่อ แปรเปลี่ยนมาสู่การลงมือทำอะไรที่เราสามารถพัฒนาได้อีกนะ หรือตรงไหนที่ เออ เรายังพอจัดการเองได้ควบคุมได้อยู่นะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วส่วนสิ่งไหนที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเนี่ย คุณมีความไว้วางใจเชื่อมั่นมากขึ้นในจักรวาลตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานในวันนี้เนี่ยต้องการที่จะส่งพลังงานใดนะมาถึงเพื่อนๆของเรานะคะ นะ กับการที่คุณรู้สึกดึงดูดพลังงานในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของใบแรกที่คุณได้นะ คุณได้ไพ่ King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า อืม อย่างแรกเลยนะคะ อยากให้คุณมั่นใจนะว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าการไปต่อจากจุดนี้ไปถึงข้างหน้าเนี่ย คุณจะเก่งขึ้นนะคะ จากการอะไร จากการที่คุณพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ จากการที่คุณนั้นไม่เป็นน้ำเต็มแก้วอยู่เสมอนะคะ King of Wands เนี่ยพูดถึงคุณสมบัตินะคะ ของคนที่ใฝ่รู้ รักการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีไฟนะคะ อืม เนี่ยคือคุณสมบัติของคุณที่เป็นจุดแข็งมากๆเลยนะ ที่ก็จะเป็นจุดที่นำพาเพื่อนของเราเนี่ยไปสู่การพิชิตเป้าหมายตรงนั้นได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณเป็นคนที่ต่อให้เจอเรื่องอะไรที่ดูยากท้าทาย หรือเจอช่วงเวลาที่ยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากนักเท่าไหร่เนี่ย แต่คุณมีพลังใจกับตัวเองเต็มเปี่ยมเสมอ จะน้อยครั้งมากๆเลยนะที่คุณอาจจะรู้สึก drop บ้าง รู้สึกท้อบ้าง แต่ไม่ได้บ่อยอะ แป๊บเดียวคุณก็สามารถลุกขึ้นมาที่จะมีแรงผลักดันต่อ พัฒนาต่อ ค้นคว้าขยันขันแข็งนะคะ อืม รู้สึกว่า King of Wands เนี้ยเป็นพลังของการที่บอกว่าคุณเนี่ยมีภาวะของการเป็นผู้นำได้อย่างแน่นอน แล้วภาวะการเป็นผู้นำของคุณตรงเนี้ยคือการที่คุณจะได้นำพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ แล้วกลายเป็นว่าในวันข้างหน้าคุณก็เหมือนกับจะกลายเป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่าง เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมายที่เขาอยากจะพิชิตเป้าหมายของเขานะคะ คำว่าภาวะผู้นำในที่ตรงเนี้ย มันรู้สึกว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าการที่คุณเนี่ยจะต้องไปอยู่ในจุดของการบริหารคนเยอะๆ ไปนำคนเยอะๆนะคะ แต่อาจจะเป็นในเชิงแบบ คุณได้ผลลัพธ์ความสำเร็จเกิดขึ้นจากความมุมานะอุตสาหะของคุณที่ไม่ยอมแพ้ ตรงนี้นี่แหละมันจะเป็นอะไรที่ล้ำค่าในวันข้างหน้าอนาคตมากๆเลย ที่เหมือนกับเป็น เป็น role model อะ เออ คุณจะกลายเป็น role model ให้กับใครหลายๆคนอีกมากมาย ตรงนี้นะคะ อืม Eight of Swords นะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ยบอกว่า คุณเป็นคนที่มีปัญญานะ ปัญญาในแง่เชิงของการ เอ่อ เข้าใจชีวิต เข้าใจผู้คน เข้าใจสถานการณ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงแน่นอนเกี่ยวกับในเรื่องของทั้งการตื่นรู้ แล้วก็เป็นในเรื่องของ อ่า ความคิด การวางแผนนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ อืม แต่ความฉลาดเนี่ยก็คือการที่คุณรู้จักประมาณตน รู้จักประมาณชีวิตของคุณว่าคุณกำลังอยู่ในจุดไหนอะ แล้วมันทำให้เพื่อนของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ตื่นตูมนะคะ เวลาโอเคบาง เจอบางในเรื่องของบททดสอบ บางปัญหาเข้ามาเนี่ย คุณจะสามารถมีปัญญาที่แหลมคมขึ้นที่จะสามารถอ่านมองเห็นได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะ ว่า อ๋อ สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเข้ามาเป็นเหมือนบททดสอบ เป็นเหมือนปัญหาชั่วคราวตรงเนี้ย ก็คือจริงๆ จริงแท้แล้วอะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก มันก็แค่มาเพื่อให้คุณน่ะเจออะไรในทางของตัวเองมากขึ้น ตรงนี้นะคะ อืม หนึ่งไม้เท้านะ คือพลังงานเคลียร์มากเลยอะ เพื่อนๆของเรา นะคะ พลังงานคุณเคลียร์มาก การที่เพื่อนของเราพลังงานเคลียร์ มีความชัดเจนนะคะ มีความแน่วแน่ในเวลาเนี้ย แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดจากที่ในที่ผ่านมาเนี่ย มันเพอร์เฟกต์ไปทุกอย่างกับชีวิตของคุณ ไม่เลยนะคะ การที่คุณมีพลังงานที่เสถียรมากในเวลาเนี้ย เพราะมันเกิดจากการที่คุณขัดเกลาตัวเองมามากพอ กับสถานการณ์ที่มันดูไม่ค่อยเป็นใจกับอะไรที่เข้ามาเป็นบททดสอบนะคะ และแน่นอนว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ที่คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่าน เพื่อไปสู่ปลายทางการพิชิตเป้าหมายตรงนี้ของคุณ แต่สิ่งที่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมามากเนี่ย เนี่ยคือพลังงานเบื้องลึกภายในของคุณที่มันมีความเสถียรจริงๆนะคะ ในด้านอารมณ์ ในการเชื่อมั่นในพลังของคุณ เชื่อมั่นในจักรวาลนะคะ เอามาดูกันต่อ อืม แปดถ้วยนะคะ ก็คือใครหลายๆคนในที่นี้เนี่ย แน่นอนว่ามันอาจจะต้องสัมพันธ์กันกับสถานการณ์บางอย่าง เรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่คุณจะต้องละทิ้งออกมา ออกไปนะคะ เดินไปในทางที่เป็นแสงสว่าง การละทิ้งนี้อาจจะหมายถึงอะไร ความวิตกกังวล การละทิ้งตรงนี้อาจจะหมายถึง การ การตั้งคำถามที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้กับคุณน่ะ อืม นะคะ หรือเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับอะไรที่ฝังใจในอดีตก็ได้ นะคะ เนี่ยคุณได้นำพาตัวเองออกมาจากสิ่งนี้ มุ่งหน้าไปสู่ทางที่เป็นแสงสว่าง ถามว่าทางที่เป็นแสงสว่างเนี่ยคืออะไรนะคะ คือการที่เพื่อนของเราหลายๆคนนะ คุณอาจจะเพิ่งได้รับสัญญาณมาก่อนหน้านั้นว่าให้คุณเนี่ยเคลียร์พลังงานตรงนี้ทิ้งไปนะ อืม มาไกด์อะไรบางอย่างให้กับคุณเนี่ย ให้คุณแบบมีแสงสว่างในตัวเองมากขึ้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะ ในลักษณะนี้ แต่ขออีกหนึ่งใบ ว้าว Strength นะคะ โอเค สิ่งที่หมอไมค์เห็นนะคะ ก็คือ ฟังแล้วมันดูเหมือนเรียบง่ายนะ แต่จริงๆมันไม่ง่ายเลยอะ กับสภาวะที่คุณเป็น เพียงแต่ว่าพอพลังงานที่ออกมามันดูเรียบง่าย มันดูสงบอะ เพราะมันสื่อมาจากพลังงานภายในของเพื่อนเรานะคะ ที่คุณเอาอยู่ อืม ที่คุณเอาอยู่นะคะ ก็คือตอนเนี้ยมันมองว่าคุณได้ค่อยๆงัดที่เป็นพลังงานที่แท้จริงภายในของคุณขึ้นมา เป็นในเรื่องของความแข็งแกร่ง เป็นในเรื่องของความนิ่ง อ่า จิตคุณนิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็มี power มากๆนะคะ มี power อันแรงกล้าในการเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องทำได้ ไปถึงการพิชิตเป้าหมายนั้นได้นะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าการพิชิตเป้าหมายนั้นเนี่ย หลายๆคนเลยนะ มันเป็นเป้าหมายที่คุณมีแรงจูงใจ ที่ไม่ใช่เพื่อแค่ตัวคุณแน่นอน อาจจะเพื่อความสุขของคนข้างหลังชีวิตของคุณ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัว อาจจะลูกของคุณ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าในรูปเนี่ยคุณจะเห็นนะ เป็น เป็นเหมือนกัน เป็นแพะหรือเป็นแกะเนาะ เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างอะที่คุณต้องการเติบโตสำเร็จในเป้าหมายของทางชีวิตของคุณมากขึ้น เพื่อที่จะปกป้อง protect ใครในที่นี้นะคะ อ่า บางคนนะ อาจจะหมายถึงกรณีที่จะสามารถส่งพลังงานดีๆให้กับคนรักของคุณก็เป็นได้ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ นะ อืม อันนี้ก็เห็นที่เป็นสภาวะตอนนี้นะคะ แล้วก็อยากจะสื่อพลังงานนี้มาให้กับเพื่อนๆของเรานะ โดยเฉพาะขอขยายเพิ่มเติมนะคะ ใครในที่นี้เนี่ยมีในความสัมพันธ์นะ ที่เจออุปสรรคอะไรบางอย่างที่ผ่านมา แล้วมันก็ต้องผ่านพ้นไปด้วยกันในช่วงเวลาเนี่ย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเลยนะ พลังงานนี้พูดถึง feminine ผู้หญิง คุณจะต้องเหมือนกับลุกขึ้นมามีพลังงานของ masculine ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วแน่นอนว่าหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงที่คุณมาดูพลังงานนั้น พลังงานเนี้ย คุณก็เป็นคนที่มีพลังงาน masculine ที่เข้มแข็งแข็งแรงมากในตัวของคุณ คุณสง่างามมากจริงๆนะคะ คุณสามารถที่จะเหมือนกับเป็นการส่งคลื่นพลังงานที่ดีมาก มีแรงสั่นสะเทือนที่สูงมากอะให้กับคนรักได้นะ โดยเฉพาะถ้าคนรักของคุณในเวลาเนี้ยเขาอยู่ในช่วงจุดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ต้อง เอ่อ เหมือนกับว่าต้องพิชิตในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงต่างๆในชีวิตให้เกิดขึ้น เนี่ยนะคะ คุณจะเปรียบเสมือนกับเป็น เป็นช้างเท้าหลังอะ แต่เป็นช้างเท้าหลังที่คอยโอบอุ้มนะคะ และมีความหนักแน่นอยู่ตรงนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ขอเป็นไพ่ Oracle นะ มาดูกันที่สำรับนี้ก่อนนะคะ Quantum Oracle นะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ว้าว The Vast Universe อืม โอ้ ไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยว่า แสดงว่าพลังงานนี้ของคนที่มารับชมเนี่ย พลังงานคุณไม่ ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าคุณมีพลังจิตวิญญาณเนี่ยที่แข็งแกร่งแข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี power มากนะคะ คลื่นความถี่สูงตรงนี้มันสามารถส่งผ่านไปถึงจักรวาลเบื้องบนนะที่กำลังจะช่วยบันดาลจัดสรรสิ่งต่างๆเนี่ยให้เป็นไปดีมากขึ้นอย่างแน่นอนกับชีวิตของเพื่อนเรานะคะ อืม fragmented energy นะ สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันสื่อถึงว่ามันเคยมีช่วงเวลานะที่คุณรู้สึกว่าพลังงาน energy อะมันติดขัด อืม คุณเคยมีความรู้สึกว่าคุณติดกับดักอะไรบางอย่างอยู่ช่วงหนึ่งกับพลังงานของคุณเองนะคะ เป็นในเรื่องของความถดถอย ท้อแท้ หรือเหมือนกับอยู่ๆก็รู้สึกว่า energy มัน drop ลงด้วยเหตุใดก็ไม่รู้นะคะ นะ อืม บางคนเนี่ยมันอาจจะถูกสถานการณ์บางอย่างก็ได้ที่เหมือนกับแทรกเข้ามาเหมือนกับเป็นบททดสอบอะให้กับคุณนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คุณก็สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นไปนะกับช่วงเวลาตรงนี้ได้แล้วอะนะคะ คุณสามารถที่จะหาจิ๊กซอว์เจออะนะคะ หาจิ๊กซอว์เจอว่า เอ่อ จิ๊กซอว์ชิ้นส่วนไหนกันแน่ที่จะทำให้คุณแบบได้ ได้ออกจากคลื่นพลังงานที่มันติดกับดัก รู้สึกว่าติดๆขัดๆตัวคุณเองอะนะคะ อันนี้หมอไม้ก็หวังว่า เพื่อนๆจะเข้าใจนะ กับ กับที่คุณเคยผ่านสภาวะนี้มาก่อนหน้านั้น ตรงนี้ อืม ซึ่งถามว่า เอ่อ จิ๊กซอว์เนี้ยมันจะเปรียบเสมือนกับอะไร มันอาจจะเป็นในเรื่องของวิธีบางอย่างก็ได้ เป็นในเรื่องของวิธีเกี่ยวกับการปลดล็อกจักระ อาจจะเป็นวิธีการทำ meditation นะคะ เออ หรือ อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างจากจักรวาลที่ส่งมาให้กับคุณเลยก็ได้นะ ที่มัน มันก็กลับกลายเป็นจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ส่วนสำคัญที่ก็ทำให้คุณได้เดินออกมาปลดล็อกออกจากพลังงานนี้ขึ้นมา ในที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หมอมายจะขอใช้เพิ่มเติมเป็น Moonology Message นะคะ โอ้ Moon Rising นะคะ Trust เออ Truth ขออภัยค่ะ Truth คือความจริง หลายๆคนเลยก็คือต้องเรียกได้ว่าคุณ คุณมีการปลดล็อกอะไรบางอย่างแน่นอน คุณได้ตื่นรู้กับเรื่องความจริงบางอย่างในแง่เรื่องของพลังงาน อ่า เกี่ยวกับสภาวะที่คุณเป็นมาว่ามันคืออะไร อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับคุณเริ่มได้ตื่นรู้ยิ่งขึ้น รู้แจ้งมากขึ้น แล้วก็ทำให้พลังงานของคุณมัน โฟลว์ เติบโตมากขึ้น จากก่อนหน้านั้นที่มันอาจจะติด ติดขัดอะไรอยู่นานช่วงระยะเวลาหนึ่งตรงนี้นะคะ Courage นะ Blood Moon มันมาพร้อมกับความกล้าหาญนะ แสดงว่าการที่คุณได้เดินออกจากพลังงานที่ดูยากเสียเหลือเกิน หรือดูท้าทายมากเลยอะ ที่คุณจะต้องปลดบล็อกให้ได้ ก้าวข้ามมาได้ในที่ผ่านมาเนี่ย มันต้องใช้ในเรื่องของความกล้าหาญอะไรบางอย่างที่คุณต้องก้าวข้าม comfort zone บางคนในที่นี้เนี่ยเหมือนกับจะต้องมีความกล้าหาญในเชิงที่แบบว่ากล้าที่จะตัดทิ้งอารมณ์ลบๆอะไรบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์คุณจริงๆอะ จะต้องไม่คิดซ้ำไม่คิดวนลูปอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วคุณเก่งมากต้องบอกเลยว่าว่าคุณเก่งมากนะคะแต่การที่คุณทำตรงนี้ได้เนี่ยก็ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าคุณกลับมาอยู่กับเป้าหมายพอคุณกลับมาอยู่กับเป้าหมายจริงๆเนี่ยเป้าหมายที่คุณต้องการพิชิตอะมันมันชัดมากมันชัดจนขนาดที่ว่าเนี่ยคุณยอมไม่ได้แล้วคุณไม่ยอมที่จะให้พลังงานเหล่านี้มันมาขัดขัดทางคุณขัดขาคุณเองในลักษณะนี้นะคะต่อมานะหมอไม้ก็จะขอปิดท้ายนะด้วยไพ่สำหรับนี้นะคะบทสรุปนะคะในวันนี้ก็คือพลังงานอยากจะสื่อผ่านอะไรนะให้กับเพื่อนๆของเราอืมแปดเหรียญนะ Ace of Coins นะคะใบนี้นะก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆของเราว่าสิ่งใดต่อจากนี้ที่คุณกำลังทำอย่างต่อเนื่องพัฒนาอย่างต่อเนื่องคุณจะ successful มันจะเกิดเป็นผลลัพธ์ที่สวยงามอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับ Nine of Cups ด้วยนะคะ ความสุขเกิดขึ้นแน่นอนพลังงานนี้นะ เพราะว่าพลังงานของคุณมันได้เติบโตขึ้นไปอีกระดับ มันเป็นอะไรที่ขานรับแน่นอนกับผลลัพธ์ใหม่ๆ ที่จะยิ่งทำให้คุณมีความสุข แต่มันก็เกิดจากการที่คุณเนี่ยเทคความสุขมากขึ้นในพลังงานของคุณนั่นเอง ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ว้าว Justice สวยงามมากเลยนะ คือไม้ต้องบอกว่าไม่ว่าสิ่งใดนะที่คุณมีแพลนมีเป้าหมายที่จะพิชิตให้ได้ โดยเป้าหมายตรงนี้บางอย่างเนี่ยแน่นอนก็ต้องอาจจะใช้ในเรื่องของเวลาหรือการรอคอยเนี่ย แต่พลังงานคุณจะเสถียรขึ้น แล้วก็ทำให้สิ่งเนี้ยมันมาเร็วมากขึ้น มันเป็นอะไรที่เนี่ยจะขานรับพอดีกับพลังงานของคุณจะเกิดความสมดุลตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานนี้นะให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ